ดอกไม้จากช่อไหมที่แก่ organizer สาว
ก็ ขณะนี้ก็เป็นเวลาที่ ของ งาน ในวันนี้นะฮะ ก็มี แขกผู้มีเกียรติ ก็เริ่มทยอยมากันบ้างแล้วนะครับ
ก็
ทีนี้ ในทาง สถาบันวิจัยและพัฒนานะครับ จัดงานแสดงความยินดีและมุทิตาจิตนะครับ ต่อท่านคณาจารย์ท่านอาจารย์นะฮะที่เคยเป็น อดีตผู้บริหารแล้วก็ หัวหน้าหน่วยงานนะครับ ดังนั้นทางสถาบันเองก็ได้จัดอาหารมื้อว่างนะครับ มีหลายๆอย่าง
ค่ะ ในโอกาสนี้จะขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ก็ดิฉันเป็นพิธีกรมือใหม่นะคะ <laughs> ค่ะ ชื่อมนทาวงศ์มณีโรจน์ค่ะ
ครับผมก็นายอุดมแก้วนะครับก็ได้รับเกียรตินะครับให้เป็นพิธีกรงานในวันนี้นะครับ ก็ว่าไปตามพิธีการเลยนะครับ <laughs> นะครับก็ วันนี้รู้สึกครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ได้รับมอบหมายให้เป็น พิธีกรในงานแสดงความยินดีมุทิตาจิตนะครับ ในความสำเร็จนะฮะของท่านอาจารย์สุภักดิ์อัตธรรมนะฮะซึ่งอดีต อาจารย์เป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและหน่วยเครื่องมือทดลองนะครับ ก็ท่านอาจารย์ธิบดีอัตธรรมเช่นกันนะครับอาจารย์ก็เป็นหัวหน้าหน่วยชีวเคมีห้องปฏิบัติการกลางนะครับ พอได้ข่าวก็รู้สึกว่าปลื้มปิตินะครับ นี่อาจารย์ได้ รางวัลแล้วก็ <laughs> นะครับ โดยที่ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์ในสาขาวิชาโรคพืชนะครับ แล้วก็อีก รางวัลหนึ่งก็คือท่านอาจารย์ทิบดีได้รับรางวัลสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2555 นะครับ ตรงนี้ รางวัลนี้ได้มายังไงนะฮะผมก็ต้องขอรบกวนอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟัง สักหน่อยนะพอสังเกตว่า ต้องทำยังไงถึงได้รางวัลอันนี้เป็นเชิดชูเกียรตินะครับ ก็ ว่าบัดนี้เป็นเวลาสมควรนะ แสงก็ค่อยๆน้อยลง
แสงจะเริ่มน้อยลงแล้วนะคะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิศวรรณ เทียมสมบัตินะครับ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนากำแพงแสนนะครับช่วยกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ เชิญครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะท่านดูออกไหมก็ไม่ทราบอันนี้เป็นโพเดียมนะคะ ต้องพยายามยืนเข้าไปใกล้ๆ ค่ะก็ในวันนี้นะคะทางสถาบันวิจัยและพัฒนาซึ่งประกอบด้วย ศูนย์ฝ่ายต่างๆภายในสังกัดของเรานะคะ8หน่วยงานเนี่ยก็ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานแสดงความยินดีให้กับท่านอาจารย์ทั้งสองนะคะก็ในโอกาสที่พวกเราทราบอยู่แล้วนะคะว่า ท่านอาจารย์ดร.สุพัฒน์เนี่ยก็ได้รับ พระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นศาสตราจารย์นะคะซึ่งก็เป็นตำแหน่งสูงสุดทางวิชาการที่ อาจารย์ทั้งหลายจะพึงมีได้นะคะส่วนตำแหน่งต่ำสุดก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ส่วนท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.ทิวดีเนี่ยก็ได้มาหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าก็ยัง จริงแล้วก็ยังไม่พอเพราะว่าท่านยังทำงานต่อไปจนกระทั่งได้ตำแหน่งสตรีไทยดีเด่นด้วยเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะน้องๆนักวิจัยทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะอาจารย์ก็ดูหน้าเอาตามชอบใจนะคะใครรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยก็ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานวันนี้ขึ้นนะคะแล้วก็สไตล์ของการจัดงานเนี่ยเราก็หวังว่าจะเป็นสไตล์ง่ายๆสบายๆแล้วก็ อาจจะออกยุโรปนิดๆนะคะถ้าพยายามดูหน่อยนะคะ แต่ว่าเลี้ยงขนมไทยนะคะ แต่ว่าก็คือทุกอย่างก็มาจากใจนะคะก็เรียนให้ทราบว่าวัตถุประสงค์ในวันนี้ก็คือเรามีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งกับตำแหน่งที่ท่านอาจารย์ได้รับทั้งสองท่านนะคะแล้วจริงๆวันนี้เราก็เรียนเชิญอาจารย์ดร.อภิชาติวรรณวิจิตรซึ่งได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นแห่งชาตินะคะประจำปี 2555 มาด้วยแต่ว่าอาจารย์ก็ติดภารกิจนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ฉลองเผื่อไปด้วยเลยนะคะ ก็วัตถุประสงค์วันนี้นอกเหนือจากแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วเนี่ยก็คิดว่าถ้าอาจารย์ได้จะกรุณาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะว่าการที่ได้รางวัลอันนี้มันจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้น้องๆนะคะ รวมทั้ง <laughs> ตัวปิ๋มเองด้วยเนี่ยทราบว่า มันมีคุณค่าแค่ไหน แล้วก็ ถึงแม้จะเป็นรางวัลของอาจารย์ทั้งสอง แต่พวกเราก็กลับยินดีไปด้วยนะคะ แล้วก็การจัดงานในวันนี้เนี่ยก็เพื่อแสดงถึงความยินดีนั้นออกมา ซึ่งเป็นความยินดีจากจิตใจของพวกเราทุกคนนะคะ อาหารทุกถ้วยนะคะ น้ำทุกหยดนะคะ สิ่งต่างๆที่เราช่วยกันทำมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำมาจากจิตใจของพวกเราโดยแท้นะคะ ก็หวังว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะได้ซึมซับความปลื้มปิติยินดีอันนั้นนะคะ แล้วก็ช่วยรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็อาจจะช่วยนะร้องเพลงกล่อมเรา <laughs> ล้อเล่นค่ะ อาจารย์อย่าตกใจค่ะ ไม่ใช้งานขนาดนั้น <laughs> จะมีคนมาร้องให้แล้วนะคะค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์สบายๆนะคะ แต่ว่าก็จะมีพิธีการนิดหน่อยค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองมากที่ให้เกียรติมาในงานของเรานะคะ ซึ่งก็เป็นงานเล็กๆ แต่เชื่อว่าอบอุ่นนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์